ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับอายุ4 เดือนครับผมนี่ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับผมมื้อนี้มาชมสวนครับสวนผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับหลังจากรอบที่แล้วนะครับที่ผมทายไปตอนนั้นอายุได้3 เดือนครับมื้อนี้ครบ4 เดือนนะครับมื้อนี้วันที่3เดือน11นะครับปลูกไว้วันที่7เดือน7นะครับยังไม่ครบ4 เดือนดีครับเบื้องนี้ผลผลิตนี่เริ่มออกหน่วยแล้วครับมาตามนัดครับผม4 เดือนได้หน่วยแล้วครับแล้วก็เริ่มขึ้นข้างหลายแล้วครับเขาเริ่มสานกันเป็นแพ้ครับอาจจะต้องขยายข้างออกไปครับผมมามื้อนี้เดี๋ยวผมพายางชมครับว่าสวนผักสาบหรือผักอีนูนเนี่ยครับได้ผลผลิตดีปานใดนะครับผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับอายุ4 เดือนครับผมนี่เป็นจังไดครับ มีหน่วยแล้วครับ นี่มื้อนี้กลับมาบ้านนะครับ กลับจากเฮ็ดงานฟ้าวมาเลยครับ ขี่รถมาเมื่อคืนนี้ครับมาฮอดตอน4 ทุ่มครับพามาเบิ่งครับผมผักสาบหรือผักอีนูนครับเป็นพันธุ์ทวายแท้ๆครับผมนี่ เห็นหน่วยบ่ครับนี่ อันนี้เขาเริ่มออกดอกตอนอายุ3 เดือนครึ่งนะครับแล้วก็แต่ละต้นนี่คือออกลูกบ่พร้อมกันนะครับออกลูกออกดอกบ่พร้อมกันนะครับบางต้นก็ออกก่อนบางต้นก็ออกทีหลังนะครับ เดี๋ยวพายางชมครับผมนี่เขาเริ่มเต็มข้างแล้วครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับผมอายุ4 เดือนครับนี่เบื้องโซนนี้ครับเห็นบ่ จับดอกแล้วครับนี่ โอ้นี่ครับผม เริ่มมีดอกแล้วครับโอ้โหมองเห็นหรือเปล่านะนี่ครับ เริ่มออกดอกหลายแล้วครับนี่ครับ ผักสาบหรือผักอีนูนครับอยู่โคราชครับผม สวนคุณแม่ฉลองนะครับเริ่มมีผลผลิตให้เห็นแล้วครับนี่คนปลูกก็ชื่นใจครับผม ว้าว โมเมนต์น้อยๆนะครับนี่ออกหลายหน่วยอยู่ ออกหลายต้นพร้อมครับ นี่ครับคันผู้ใดสนใจผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับสามารถ ปลูกแล้วได้ผลผลิตอีหลีครับในเวลา4 เดือนครับผม นี่ครับลำต้นของเขายังบ่แข็งแรงปานใดนะครับ นี่ครับแต่ก็เริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้วครับนี่ แต่ว่าต้นยังไม่ใหญ่ปานใดครับ เพราะว่าอายุเพิ่ง4 เดือนนะครับเนาะ แต่เขาก็ให้ผลผลิตออกมาแล้วครับ ว้าว อันนี้ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับ จะให้เบิ่งว่า มีมดแดงครับมาเฮ็ดหังเนาะ ถ้าเราใส่สารเคมีนี่คือ มดแดงจะบ่มาอยู่ครับนี่ครับโอ้ ออกดอกออกหน่วยอย่างหลายครับผมผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ นี่ครับอยู่โคราชครับทางลงมอเตอร์เวย์ M6 ครับผมขี่ลงจากมอเตอร์เวย์ M6 มาประมาณ กิโลนึงครับนี่ถึงสวนผักสาบคุณแม่ฉลองนะครับนะนี่ครับตอนนี้ยังบ่เปิดสวนให้เยี่ยมชมนะครับเพราะว่าผลผลิตยังบ่ได้หลายปานใดครับแต่อนาคตข้างหน้าคันได้หลายครับที่เปิดสวนให้พี่น้องได้เข้ามาเยี่ยมชมครับนี่โอ้มาสะอ่อนน้ำกันครับ4 เดือนนี่ดีครับนี่เบิ้ง โอ้ออกดอกอย่างหลายครับ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจครับผม นี่นะครับไปเดี๋ยวพายางเบิงโซนทั้งบนครับตอนนี้เวลา ประมาณ9 โมงนะครับแดดก็เริ่มออกมาแล้วตอนนี้มีดอกยังโอ้มีหน่วยแล้วครับนี่โมเมนต์มีดอกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเห็นบ่ กิ่งเขาไปทางไหนครับแตกออกมานะครับมือเขาจับออกมาครับ เป็นหน่วยเบิดเลยครับนี่โอ้ นี่นะครับ ผักสาบหรือผักอีนูนครับนี่4 เดือนครับผมได้เห็นผลผลิตแล้วครับเขาก็เลื่อยไปเรื่อยครับนี่เห็ดข้างเตรียมพร้อมนะครับเขาเลื่อยไปสวนฝั่งนี้ยังบ่ติดดอกออกผลนะครับ แต่ก็เริ่มนะครับเพราะว่าสวนฝั่งนี้ได้3 เดือนเนาะอายุยังบ่พอครับนี่ พามาเบิ่งสวน3 เดือนจักหน่อยกันนะครับ สวน3 เดือนนะครับเพิ่งที่ขึ้นข้างนะครับนี่ครับมีมดแดงทุกต้นนะ นี่ครับ สวนนี้ยังไม่แตกดอกนะครับ แต่ก็เริ่มมีมือนะครับมือของเขาเริ่มออกมาแล้วกำลังเลื่อยเลื่อยไปนะครับ เลื่อยไปหาหมูเขาสวนฝั่งนี้นะครับ ที่มีหน่วยนี่คือ2แถวนี้นะครับที่ผมพาเคยถ่ายชมอยู่ตลอดนะครับ2แถวนี้ที่เฮ็ดข้างก่อนนะครับออกหน่วยก่อนนะ สวนฝั่งนี้ยังบ่มีหน่วยครับ แต่ก็เริ่มขึ้นข้างแล้วครับผม คาดว่าอีกประมาณจากเดือนนึงก็ไหนได้หน่วยครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาเห็นรุ่นพี่เขา ติดดอกออกผลได้หน่วยครับ โซนนี้ก็จีได้หน่วยคือกันครับผมเนาะโอ้ นี่ครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับผมอายุ4 เดือนครับได้หน่วยแล้วครับนี่ ครับ เห็นนี่ป่ะครับนี่ เบิ้งนี่ครับบ่ฮู้ว่ากล้องนี่มองเห็นหรือเปล่าครับนี่ อันนี้คือจับดอกครับผม เริ่มติดดอกครับนี่ครับติดดอกครับ อันนี้กระดอกครับนี่ เห็นไหมครับ ก็คือหน่วยเขาอยู่กับมือครับนี่อันนี้กระดอกครับ โอ้เป็นพันธุ์ทวายครับออกลูกตลอดปีครับผม บ่แม่นว่าที่ออกแต่หนาแรงอย่างเดียวเด้อ ติดดอกออกผลตลอดทั้งปีครับผม แต่ต้องดูแลดีๆครับใส่ปุ๋ย นะครับปุ๋ยอย่าขาดน้ำอย่าขาดนะครับ แต่ว่ากับว่าสอบน้ำแบบ แฉะหลายนะครับเนาะ ไม่ชอบน้ำท่วมขังนะครับเอา หดพอประมาณนะครับ ถ้าหดหลายหากเขาจีเน่านะครับเนาะนี่ อันนี้ก็หน่วยครับผมนี่ที่ผมพายางชมมานี่คือ โซน2แถวนี่ มีหน่วยแทบทุกต้นแล้วครับนี่เห็นไหม8ต้นนะครับ8ต้นนี่คือเริ่มมีหน่วยแล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่เต็มข้างหลายปานใดนะครับ ได้เท่านี้ก็ชื่นใจแล้วครับได้เห็นหน่วยได้เห็นผลผลิตโอ้โห เห็นไหมครับ หน่วยย่างหลายครับนี่ คันผู้ใดอยากเห็นนะครับว่า ปลูก4 เดือนมันจะได้หน่วยอีหลีบ่นะครับนี่ผมพามาเบิ้งแล้วนะครับปลูก4 เดือนนะครับคันผู้ใดติดตามแล้วก็เบิ้งผมมาเรื่อยๆนะครับที่ฮู้ว่าผมพาอัปเดตทุกเดือนนะครับทุกเดือนทุกครึ่งเดือนนะอันนี้4 เดือนแล้วครับ นี่ครับ ได้หน่วยแล้วครับหน่วยเขาออกมาเป็นพวงครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็ออกมาเป็นดอกครับนี่ดอก ดอกทั้งนั้นเลยครับ นี่นะครับบ่แม่นน้อยๆเด้ อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับแค่4 เดือนครับผมได้หน่วยปนี้ก็ถือว่า พอใจครับผม นี่ครับ ว้าว นี่ครับนี่ครับ เป็นพวงเลยครับนี่ ทั้งหน่วยทั้งดอกนะครับ ก็คือหน่วยเขาใหญ่บ่พร้อมกันเนาะเวลาเก็บขายก็ เอาหน่วยใหญ่ๆไปขายก่อนนะครับนะ นี่นะครับ เมื่อเช้าแม่ผมก็มาเก็บไปแล้วนะครับ เอาไปเปิดตลาดอยู่ตลาดนัดนะครับ นี่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผลผลิตหลายปานใดนะ แต่คันเต็มข้างนี่ครับผม เต็มข้างที่เตรียมไว้นี่นะ20 ต้นครับข้างประมาณ1งานครับ นี่ครับ ค้างมีทั้งหมด1งานครับผมโอ้ อันนี้ก็มีครับโอ้ เห็นไหมครับ หน่วยครับหน่วยเริ่มออกมาครับแม่ผมชื่นใจครับ เห็นว่าจิมสั่งกับทอมอยู่ตรงนี้เลยครับมาเฝ้าเนาะ โอ้ครับเดี๋ยวให้เบิ้งมุมกว้างๆครับผม ที่ผมพาถ่าย ตลอดนะครับก็คือ2ล็อกนี่นะครับ2แถวนะครับแถวนี้กับแถวนี้นะครับ8ต้นนะครับ ได้ผลผลิตก่อนนะครับอายุ4 เดือนครับผม กับโซนทั้งนี้ครับ โซนฝั่งนี้ยังไม่ได้ผลผลิตครับแต่ว่าก็เริ่มขึ้นข้างแล้วนะครับอายุยังไม่พอครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเดือนหน้านะเดี๋ยวเดือนหน้าผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับว่า โซนนี้ จะออกหน่วยหรือยังนะครับเนาะออกดอกออกหน่วยหรือยังครับผมสำหรับทำเลในการปลูกผักสาบหรือผักอีนูนนะครับเอาข้างล่างก่อนนะครับผม พื้นล่างนะครับ ต้องบ่มีน้ำท่วมบ่มีน้ำซึมนะครับพื้นที่ต้องบ่อุ้มน้ำนะครับเนาะก็คือผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนี่ยบ่ชอบน้ำขังครับผมเพราะว่าหากเขาอีเน่านะครับเขาเป็นไม้เลื้อยนะ หากเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆครับผมเลื่อยตามพื้นดินไปเรื่อยๆนะถ้ามีน้ำขังน้ำแฉะนะครับหากเขาจีเน่าครับผม อันนี้คือส่วนทางใต้นะ ส่วนทางเทิงครับผมสำหรับใบหรือว่า เขือของเขานะครับเขาต้องมีพื้นที่ในการเลื้อยนะครับ ก็คือหมายความว่า ต้องมีพื้นที่ให้เขาไปครับเพราะว่าเขาเป็นเถาวัลย์ครับ เป็นไม้ป่าครับไม้ป่าก็คือต้องเลื่อยนะครับผมต้องมีพื้นที่ให้เขาเลื่อยไปนะครับถ้าเป็นในสมัยอดีตนะครับสมัยก่อนพันไม้ชนิดนี้นะครับจะขึ้นอยู่ในป่านะครับก็จะเลื่อยขึ้นในต้นไม้สูงๆนะครับเลื่อยขึ้นไปเลื่อยขึ้นไปนะครับเวลาเก็บกินก็คือต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเอามาขยายพันธุ์สามารถปลูกได้นะครับปลูกยกข้างแบบนี้นะครับผมให้เขา เลื่อยอยู่แค่ ข้างนะครับแต่ว่าต้องมีพื้นที่ให้เขาเลื่อยนะครับ เขาก็จีสามารถออกดอกออกผลให้เขานะครับปัจจัยหลักอย่างหนึ่งนะครับก็คือข้างนะครับก็ต้องมีพื้นที่ให้เขานะครับของแม่ผมตรงนี้นะปลูกต้นไว้ตรงนี้แม่นไหมครับ พอเขาขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จีหนานะครับแล้วก็ยีผักขึ้นไปทั้งเทิงครับอันนี้บ่ดีครับต้องให้เขา ขยายออกมาข้างนอกตรงนี้ครับขยายเพิ่มออกมามีโครงการมาเพิ่มออกมาอีกล็อกนึงครับสำหรับ โซนนี้ให้เขาได้ ขยับขยายออกมานะครับเนาะเสาที่เอามาเฮ็ดนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นเสาปูนนะครับเสาปูนความยาว2 เมตรครึ่งนะครับผมหนากว้างประมาณ3นิ้วครับผมเอิ้นง่ายๆว่าหนา3ครับผม เสาหนา3ครับความยาว2 เมตรครึ่งครับ ปักลงไปในดิน50เซนครับผมเหลือความสูงของเสานะครับ2เมตรครับ2เมตรนี่แม่ผมก็เก็บยากน้อยนึงนะครับอาจจะต้องยื้อหรือว่าหาเก้าอี้มาต่อนะครับแต่ว่าเวลาเขาย่างเข้าไปใต้โฮมเขานี่คือ หัวบ่ซนครับสำหรับผมสูง175นะครับเหลือพื้นที่ครับนี่ให้เขาย่างสะดวกครับผมประมาณนี้นะอันนี้คือความสูงของข้างนะครับบ่จำกัดนะครับแล้วแต่พี่น้องอย่าไปเฮ็ดนะครับประมาณใดก็ได้ครับตามสะดวกครับผมอันนี้สำหรับของแปลงอยู่ตรงนี้คือความสูง ขึ้นมานะครับ2เมตรครับผมแล้วเหล็กที่เขาเรียกไส้นะครับผมขานนะครับ ขานก็เรียกไส้เป็นขานเหล็กนะครับผม ตอนแรกก็มองอยู่ว่าหน้าฮ้อนนะครับ เหล็ก อาจที่ฮ้อนนะครับผมแต่ว่าก็เห็นหลายๆคนเพิ่นใส่เหล็กกันนะครับผมก็เลยมองว่า เหล็กน่าจะเป็นวัตถุที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็คันใส่ไม้ใส่อย่างอาจจะผุพังได้นะครับเพราะว่าอย่าง ความฮ้อนก็อาจจะมีอยู่ครับแต่ว่าก็แค่ช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าใบเขาอีปกคลุมเหล็กนะครับอาจจะให้ความร้อนลดลงนะครับเนาะคานที่ใส่นะครับใส่เหล็กขนาด1นิ้วนะครับหรือว่า25มิลนะครับความยาว6เมตรนะครับแล้วก็พื้นที่ทั้งหมด1งานนะครับผมนะแล้วก็การใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็ดูแลไม่ยากครับผมก็มี ขี้งัวครับผมใส่ขี้งัวครับโหยรอบๆครับขี้งัวแล้วก็ปุ๋ยเคมีครับสูตรเสมอครับสูตร15 15 15ครับเอามาโหยครับห่างจากโคนต้นประมาณศอกหนึ่งครับก็คือเขาอีโบโหยใส่โคนต้นครับเพราะว่าหากเขาออกหากินไก่แล้วนะครับก็ต้องโหยไกลๆหน่อยนึงครับต้นหนึ่งใส่ประมาณกำมือครับกำมือหนึ่งแล้วก็ โหยอ้อมไปนะครับนะอันนี้คือการดูแลครับผมก็เดือนหนึ่งใส่ประมาณ2เทื่อครับถ้าให้จำง่ายๆก็หวยออกเมื่อไหร่ก็ใส่ปุ๋ยก่อนครับค่อยซื้อหวยครับผมประมาณนั้นนะพายางชมครับผมผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับดูแลบ่ยากครับ ก็จะได้ผลผลิต แบบที่ผมพาชมนี่แหละครับว้าวสวยงามครับผม 4 เดือนได้ผลผลิตขนาดนี้ชื่นใจครับ คลิปที่แล้วผมพามาสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะครับ ก็คือแม่ผมเองนะครับ คุณแม่ฉลองนะครับ เป็นคนเฮ็ดสวนนะครับ แล้วก็คุณพ่อเป็นคนเฮ็ดข้างให้แล้วก็ซอยดูแลหดน้ำนะครับสองผู้เฒ่าซอยกันเฮ็ดนะครับเฮ็ดเองบ่ได้จ้างครับนี่ข้างนี่บ่ได้จ้างครับผู้เฒ่าพากันเฮ็ดสองคนครับผม ผมก็ได้มาโฆษณาให้นะครับ ในการถ่ายคลิปนะครับผม คันผู้ใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องเกษตรน้องใหม่ครับผมเป็นสื่อกลางนะครับ แต่ว่าคนเฮ็ดดีๆก็คือคุณแม่ฉลองนะครับ ผมยี่สร้างเพจนะครับ อาจจะให้พี่น้องที่สนใจนะครับ เข้าไปพูดคุยเข้าไปเบิ้งผลงานนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้พาชมทางช่อง YouTube ซะก่อนนะครับนะนี่นะครับ โอ้ดกนี่ดีครับ ช่วงต่อจากนี้ไปก็ที่เป็นหนาหนาวแล้วครับบ่ต้องห่วงเรื่องฮากเน่านะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับ ดูแลด้วยการ รดน้ำเอาครับ น้ำที่ใส่นะครับ เป็นน้ำประปานะ มีคลอรีนครับคันคลอรีนน้อยๆดีครับผมต้นไม้ชอบคลอรีนนะถ้าเป็นคลอรีนจ๋าๆเลยแบบหลายๆเลยก็บ่ดีครับ ก็ต้องเอามาให้คลอรีนเขาสลาย หรือว่าเจือจางไปโดยการเอามาใส่ถังหรือว่าต้องเอามาพักน้ำไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยหดนะครับคันหดโดยสายยางโดยตรงนะครับ มีคลอรีนเต็มๆจากน้ำประปานะครับผมก็ต้องเอามาตากแดดตากลมนะครับให้คลอรีนเขาเจือจางไปน้อยนึงนะครับเนาะก่อนที่เอามาหดนะครับโอเคมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับพายางชมนะสำหรับผักสาบหรือผักอีนูนครับพามาอัปเดตครับอีกคลิปนึงแยกไปก็คือมาสัมภาษณ์แม่นะครับสัมภาษณ์โดยบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวนะครับแม่ก็ตื่นเต้นน้อยนึงนะครับตอนสัมภาษณ์อาจจะบ่ได้เห็นแบบชัดหลายนะครับเนาะตอนนี้ผมพามาถ่ายเจาะนะครับนี่ อาจจะย้อนแสงน้อยนึงนะครับนี่เห็นปะ ว้าว ประมาณนี้ครับผมฝากน้ำครับคันผู้ใดชอบผู้ใดสนใจนะครับผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับอยู่โคราชครับผมมอเตอร์เวย์ M6 ครับห่างจากทางลงมอเตอร์เวย์ข้ามทะเลสอประมาณกิโลนึงครับก็ถึงสวนครับผม อนาคตอาจจะเปิดสวนให้เยี่ยมชมครับ ทุกคนเดินทางมาสะดวกครับผมโอเคมื้อนี้ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไปแล้วครับเหตุงานอยู่สมุทรสาครครับซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนำได้ด้วยครับ ช่อง เกษตรน้องใหม่ครับผม โอเคมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับผมอีกเดือนหนึงครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ